สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักการเทียบโอนหน่วยกิตและผลการศึกษากันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่สามารถเทียบโอนหน่วยกิตและผลการศึกษาได้บ้าง 1. ผู้สำเร็จการศึกษาหรือยังไม่สำเร็จการศึกษาในระดับอนุปริญญาหรือในระดับปริญญาตรี 2. นักศึกษาที่ย้ายสาขาหรือย้ายมาจากสถาบันอื่น 3. นักศึกษาที่เปลี่ยนประเภทจากภาคปกติเป็นภาคกสพช หรือจากภาคกสพช เป็นภาคปกติค่ะ เรามาดูเงื่อนไขการเทียบโอนกันนะคะ 1. นักศึกษาต้องดำเนินการเทียบโอนให้เสร็จสิ้นภายในภาคการศึกษาแรก 2. ต้องเทียบคำอธิบายรายวิชา หากมีการเทียบโอนไว้แล้ว ไม่ต้องเทียบใหม่ 3. รายวิชาที่จะนำมาเทียบโอนต้องมีสาระสำคัญครอบคลุมรายวิชาที่ขอเทียบโอน 4. ผลการเรียนต้องมีระดับคะแนนไม่ต่ำกว่า C หรือ 2 หรือเทียบเท่า 3. รายวิชาในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยที่เทียบโอน ให้นำคะแนนเดิมมาคำนวณแต้มระดับคะแนนเฉลี่ยสะสมได้ 6. รายวิชาเทียบโอนจากต่างสถาบันไม่ให้นำมาคำนวณแต้มระดับคะแนนเฉลี่ยสะสม และให้ผลการเรียนเป็น P 7. สำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ให้สามารถเทียบโอนหมวดวิชาศึกษาทั่วไปได้ทั้งหมด 8. การเทียบโอนโดยรวมแล้วต้องไม่เกิน 3 ใน 4 ของจำนวนหน่วยกิตรวมของหลักสูตร 9. ผู้ที่เทียบโอนไม่มีสิทธิได้รับปริญญาเกียรตินิยม นักศึกษาสามารถเข้าระบบเทียบโอนหน่วยกิตและผลการศึกษาได้จากหน้าเว็บไซต์ของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน เมนูวิชาการ ข้อมูลด้านระบบสารสนเทศ ระบบเทียบโอนหน่วยกิตและผลการศึกษา นักศึกษาสามารถตรวจสอบรายวิชาที่เทียบโอนไว้แล้วได้ และสามารถตรวจสอบจากรหัสนักศึกษาได้ เข้าสู่ระบบ นักศึกษาคีย์รหัสนักศึกษาเข้าไปในระบบ พร้อมทั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านจะเป็นรหัสเดียวกันกับระบบทะเบียนและวัดผลของนักศึกษา ทั้งนี้นักศึกษาจะเข้าระบบเทียบโอนได้ นักศึกษาต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนก่อน หลังจากนั้นเลือกเทียบโอนรายวิชา จะปรากฏรายวิชาตามโครงสร้างของหลักสูตร ให้นักศึกษาได้เลือกเทียบโอน จากนั้นนักศึกษาเลือกแถบสีเขียวที่เป็นเทียบโอน จะปรากฏรายวิชาที่เทียบโอนไว้แล้ว ให้นักศึกษาเลือกรายวิชาที่ตรงกับวุฒิการศึกษาของนักศึกษา หากเป็นแถบสีเทา แสดงว่ารายวิชานั้นยังไม่ได้เทียบโอนไว้ นักศึกษาต้องทำการเทียบคำอธิบายรายวิชาก่อน รายวิชาที่นักศึกษาเลือกเทียบโอนไว้แล้วจะปรากฏด้านบน ให้นักศึกษาใส่เกรด และกดส่งเอกสารในระบบ